สวัสดีค่ะทุกคนกุ้งนะคะ กลับมาพบกับกุ้งอีกครั้งในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้นะคะ กุ้งก็จะมาแชร์ประสบการณ์การทำธุรกิจของกุ้งในปีนี้ให้ทุกคนได้ฟังนะคะ แต่ว่า หลายคนนะคะอาจจะ ฟังการแชร์ทำธุรกิจที่ประสบความสำเร็จกันบ่อยมาก แต่คลิปนี้นะคะ กุ้งก็จะมาแชร์การทำธุรกิจที่ ล้มเหลวพังเจ๊ง ให้กับทุกคนได้ฟังกันนะ
ล้มเหลวพังเจ๊ง ให้กับทุกคนได้ฟังกันนะคะ
คลิปนี้นะคะคิดอยู่นานมากว่าเฮ้ยเราจะออกมาแชร์ดีไหมนะคะ แต่ก็ ต้องออกตัวไว้ก่อนนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยเราไม่ได้มีเจตนาที่จะ discredit ใครหรือว่าสร้างความเสื่อมเสียให้กับแบรนด์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ กุ้งเนี่ยตั้งใจมาแชร์คลิปนี้นะคะ เพื่อให้เป็นประโยชน์ เป็นวิทยาทานนะคะ แล้วก็เป็นความรู้กับทุกคนนะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ ถือว่าเป็นประสบการณ์อีกด้านหนึ่งของกุ้งที่อยากให้ทุกคนเนี่ยค่ะได้ ฟังเพื่อที่จะ เอ่อเอาไปประกอบการตัดสินใจในการทำธุรกิจในอนาคตนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็คือ เอ่อขอเกริ่นนิดนึงนะคะ ก็คือเดิมเนี่ยกุ้งเนี่ย เคยเคยขายของ เคยขายของอยู่บ้างนะคะ ก็เคยเคยขายของทั้งในที่สวนจตุจักรมีหน้าร้านแล้วก็แต่ว่านานมากแหละ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยนอกจากงานประจำเนี่ยกุ้งก็ยังขายของออนไลน์เป็นอาหารเสริมนะคะ แล้วก็เป็นเสื้อผ้าแต่ว่าไม่ได้มีหน้าร้านแต่อย่างใดก็เป็นการขายของออนไลน์เนาะแล้วก็ ในภาวะของสถานการณ์โควิด สองสาม ปีที่ผ่านมาก็คือทำให้เราได้คิดตัดสินใจว่าเฮ้ยเราอยากขายของที่แบบ มีหน้าร้านเป็นของกิน แล้วก็อยากขายของที่แบบ เป็นแฟรนไชส์นะที่ ตอนแรกที่เราคิดอะเราอยากทำงานเราอยากร่วมงานเราอยากซื้อแฟรนไชส์ที่ค่อนข้างมีประสบการณ์ยาวนานประสบความสำเร็จเพื่อที่จะ support เราว่าเฮ้ย ถ้าเราขายของกับแบรนด์นี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย เราน่าจะประสบความสำเร็จได้ง่ายกว่า แบรนด์ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของความคิดนะคะ แล้วก็ ในใจเนี่ยก็คือ ก็คือเริ่มเริ่มเริ่มศึกษามาหลายแบรนด์เริ่มเริ่มดู แล้วก็มีโอกาสนะคะได้ได้ได้ซื้อแฟรนไชส์ในปีนี้ก็คือทั้งสองแฟรนไชส์ก็คือนั่นแหละค่ะ ก็คือตามความเซ็ปที่เราคิดเลยก็คือเป็นแฟรนไชส์ที่ผู้บริหารเอยหรือว่าแบรนด์เอยอะค่อนข้างที่จะแบบรสชาติดี แล้วก็ผู้บริหาร ค่อนข้างเก่งจากที่เราดูมา แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จ แต่ว่าวันนี้ที่กุ้งจะมาพูดเนี่ยก็คือเป็นแบรนด์น้ำเนาะ ก็คือเริ่มแรกเนี่ยก็คือแบรนด์เนี่ยที่กุ้งเลือกนะคะ ก็คือเป็นแบรนด์กลางๆ ไม่ใช่แบรนด์น้ำ แบรนด์ชานมละกันพูดอย่างนี้ เป็นแบรนด์ชานมนะคะ ที่ราคากลางๆ ไม่สูงปีนแล้วก็ไม่ได้เป็นราคาที่ เอ่อ สิบกว่าบาทเนี่ยไม่ใช่นะคะโดยส่วนตัวกุ้งเนี่ยกุ้งเคยทานยี่ห้อนี้มาก่อนที่จะซื้อแฟรนไชส์แล้วแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยรสชาติดี แบรนด์นี้เนี่ยก็คือมีมายาวนานมากแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเออน่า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 ลองทำ แล้วเขาก็ยิง ad มาเจอกุ้ง โดยส่วนตัวกุ้งอ่ะกุ้งอ่ะอยากที่จะมีประสบการณ์ มีความรู้ทางด้านธุรกิจการขายน้ำอยู่แล้ว เพราะว่าในอนาคตอ่ะอยากต่อยอดไปทำของตัวเองเหมือนกันก็เลย ตัดสินใจง่ายเลยค่ะในการที่จะลอง ซื้อแฟรนไชส์ครั้งนี้ มันไม่ได้เป็นการซื้อแฟรนไชส์นะทุกคน มันเป็นการสัมปทานอย่างนี้ดีกว่า คือ ร้านนี้แฟรนไชส์นี้เขามีร้านอยู่แล้ว เป็นร้านที่ที่กุ้งไปสัมปทานมา ก็คือเป็น บี ที เอส เดี๋ยวทุกคนจะงงว่าอะไรคือสัมปทานวะ คือบน บี ที เอส อ่ะเขาไม่ได้เป็นการซื้อขาด เขาจะมีสัมปทานกันเป็นปีๆ แล้วเราก็ต้องเสียค่าเช่า ในแต่ละเดือนด้วย นอกจากค่าสัมปทาน ก็คือ ตอนแรกที่คุยกับเซลล์ที่เขายิง ad มาแล้วกุ้งก็ทักไปถาม คือเซลล์ก็ให้ข้อมูลมา เราอะเลือกจาก สถานที่ใกล้บ้านก่อน แล้วเราก็ถามข้อมูลเขาก็ให้เซลล์ก็คือแนะนำมาว่า location เนี้ยเนี่ย ผลประกอบการกำไรก็คือดีมาก อยู่ที่เดือนละประมาณว่าหลักหมื่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ประจวบเหมาะกับว่าสาขานี้นี่ก็คือใกล้บ้านที่สุดแล้ว คือไม่ได้ใกล้บ้านจัด แต่ก็คือใกล้ที่สุดแล้ว เราก็เลยโอเคดูจากผลประกอบการ รสชาติดี แล้วก็เป็นทำเล บี ที เอส เราก็เลยรู้สึกว่าทำเลแล้วก็ราคามันน่าจะสอดคล้องกัน กำไรที่เขาแจ้งกุ้งมานะคะ ที่เซลล์คุยกับกุ้งอ่ะเป็นกำไรเมื่อปีที่แล้ว ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยสถานการณ์โควิดก็คือ โอ้ แบบ เข้มข้นมากอะไรอย่างเงี้ยและและที่กุ้งเริ่มเข้าไปทำมันคือช่วงต้นปี พอช่วงต้นปีอะทุกคนมันเป็น สถานการณ์โควิดค่อนข้างจะเหมือนจะซานิดนึงแล้วช่วงนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดว่า เอ่อเอเวอเรสจากปีที่แล้วกำไรขนาดเนี้ย ปีนี้เราน่าจะทำโตได้ไม่ยากอะไรอย่างเงี้ยเขาให้เหตุผลว่าที่เขา มาปล่อยให้สัมปทานอะเป็นเพราะว่าเขาอยากให้แต่ละสาขาเนี่ยเติบโตมากยิ่งขึ้น ถ้าเกิดว่าสัมปทานกันไปแล้ว เจ้าของเนี่ยเข้ามาดูเอง เข้ามาดูแลเข้ามาบริหารเอง เขาคิดว่าแต่ละสาขาน่าจะเติบโตมากกว่าการที่ แฟรนไชส์ดู เพราะว่าอาจจะดูได้ไม่ ไม่ละเอียด มากสักเท่าไหร่ตอนที่ตอนอันนี้เป็นเหตุผลที่ที่ทางแบรนด์บอกกุ้งว่าเขาถึงเขาอยากที่จะสัมปทาน แล้วเขาก็สัมปทานทุกสาขาเลยค่ะ ทั้ง บี ที เอส อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เขาบอกว่าเผื่อถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าสนใจเนี่ยนะเขาก็อาจจะซื้อแฟรนไชส์จริงๆจังๆเราก็เลยโอเค น่าเชื่อถืออ่ะเราก็เลยตัดสินใจได้ได้ได้ไม่ยากอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าที่จุดหนึ่งอ่ะที่เราตัดสินใจที่จะเข้าไปซื้อแฟรนไชส์เพราะเรารู้สึกว่าเราไม่ต้องมาเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่หนึ่ง และเขามีพนักงานอยู่แล้วก็คือเป็นพนักงานของบริษัทแล้วก็คือเข้าไปดูแลต่อได้เลยมีฐานลูกค้าอยู่แล้วร้านเปิดมาหลายปีแล้วแล้วก็รสชาติดีอย่างที่บอกแบรนด์เป็นที่รู้จักอย่างที่บอกเราก็เลยรู้สึกว่าโอเค ก็ ก็ตัดสินใจที่ที่ที่จะทำที่จะทำที่ก็คือสัมปทาน แล้วก็คือ น้องเขาก็ ก็ก็คือสัมปทานแหละ แล้วก็ ตอนแรก <laughs> ที่ส่งส่งพอเราโอนตังไปส่งสัญญาณมาเราก็เอ๊ะ ทำไมเซลล์ไม่ชี้แจงในส่วนของนอกจากค่าสัมปทานแล้วจะต้องมีค่า อื่นๆอย่างเช่น ค่าส่งของแต่ละเดือนอะไรอย่างเงี้ยก็คือน้องเขาบอกไม่หมดตอนแรกเราก็แบบไม่นะไม่ฉันจะไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็เป็นเซลล์เหมือนกันเรารู้สึกว่า เราต้องบอกข้อมูลลูกค้าให้ละเอียดถี่ถ้วนป่ะ ลูกค้าต้องรู้ทุกอย่างว่าต้องเสียอะไรบ้างต้องใส่อะไรบ้างก่อนการตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง น้องเขาขอโทษขอโพยเขาก็แบบเอ้ยฉันบอกแล้วนะนู่นนั่นนั่นนั่นนี่แต่ด้วยความที่เราอะ เห็นใจสงสารเป็นเซลล์เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยกลัวเขาว่าโดนด่าโดนว่าแล้วเราก็รู้สึกว่าโอเคฉันก็ตั้งใจจะทำตั้งแต่แรกอยู่แล้วฉันก็ทำฉันก็เลยตัดสินใจทำสัมปทานเสร็จซื้ออะไรเสร็จ แล้วตอนแรกเขาก็บอกว่าเราไม่สามารถคุยกับ น้องคนขายได้เลยนะเราก็ไม่รู้ข้อมูลอะไรเลยซึ่ง ก่อนที่ เราจะเข้าไปดูแลอย่างจริงจังเซลล์เขาก็แนะนำว่าเอ้ยคุณคะ สาขานี้ขายดีมากเลยแนะนำ จ้างพนักงานสองคนเลยนะคะอันเนี้ยเราก็รู้สึกว่าโอ้ค่าที่ก็แพงเอ่ยค่าสัมปทานเอยก็ไม่ใช่เบาแล้วเราก็อยากที่จะแบบเอ้ยเต็มที่อ่ะคือขายได้ควบคุมเวลาแบบเต็มที่เราก็เลยโอเคเชื่อเซลล์เชื่อคำแนะนำจากเซลล์ก็คือจ้างเซจ้างพนักงานเลยสองคนจ้าก็ตามนั้นก็คือลุยเต็มที่แล้วก็ ตอนแรกอะค่ะร้านเขาพอเราเข้าไปทำเนาะพนักงานสองคนร้านเขาก็ ไม่มี Delivery มีแค่ Foodpanda เราก็ใส่ทุก Delivery ไปเลยจ้าติดต่อทำทุกอย่างเรียบร้อยคือเปิดร้านเป็น คือเปิดร้านเวลาเป็นของเราปุ๊บก็คือ มี Delivery เลยอะไรอย่างนี้แล้วเราก็ พอวันแรกที่สัญญาเปลี่ยนมาเป็นของเราร้านมาเป็นของเราเขาก็ให้ข้อมูลก็คือ P เป็นเป็นข้อมูลในเครื่อง พี โอ เอส เนาะที่เราจะสามารถเข้าไปดูได้ว่าแต่ละวันเนี่ย ยอดขายของคุณเท่าไหร่ชั่วโมงนี้ยอดขายของคุณเท่าไหร่แล้วเราก็เลยได้ข้อมูลวันนั้นมาพอได้ข้อมูลมาวันแรกเราก็เปิดดูเลยจ้า เปิดดูวันแรกก็ โบ๊ะบะเลยว่าทำไมข้อมูลที่เซลล์ให้มาว่าขายวันนึงเนี่ย อ่า เริ่มต้นที่ เจ็ดสิบ แก้ว up เอ๊ะ ทำไมข้อมูลย้อนหลังใน พี โอ เอส ปีที่แล้วคือแบบอยู่ที่ สามสิบ แก้วเอ่ย คือข้อมูลมันไม่ตรงอะทุกคน เราก็แบบรู้สึกหวาดหวั่นแหละ แล้วคราวนี้ก็แต่ว่าก็ยังไม่ได้คุยกับเซลล์ คิดว่าเฮ้ย ข้อมูลอาจจะผิดพลาดอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองทำก่อน อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเฟล อย่าเพิ่งอะไร เราก็เลยโอเค เข้าไปทำวันแรกที่ที่ไปที่ร้านอะไรอย่างเงี้ย ก็โอ้ย ไลน์แมนโกเจโอ้ยดึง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 เลย เราก็แบบโอ้ยใจชื้นแหละ ดีใจแหละ ช่วงวันแรกๆก็ขาย ยอดขายก็คือเจ็ดสิบ ก็คือแบบเรื่องยอดขายก็คือก็คือก็คือดีอะไรอย่างเงี้ย ดีบ้างไม่ดีบ้าง แต่ก็คือยอดขายก็คือมาจาก Delivery ก็คือแบบครึ่งครึ่งเลยนะอะไรอย่างเงี้ย เราก็อ่ะทำการ เราก็ทำการบ้านของเรามาว่าเราจะทำอะไรบ้างให้สาขาเนี้ยมันเติบโต ซึ่งอย่างที่บอกว่าเราก็เอาเอ่อในส่วนของเอ่อ Delivery เข้าไป แล้วก็มีการยิงแอดให้คนแถวนั้นรับรู้ด้วย แล้วก็มีการเขาเรียกว่าอะไรอะโฆษณาเบอร์ชงเบอร์ชัวร์หรือว่าอะไรจะโปรโมชั่นอะไรเอ่ยที่เราก็คิดทำการบ้านไปก็คือทำตั้งแต่วันแรกอาทิตย์แรกเลยทำทุกสิ่งทุกอย่างพอผ่านมาสองอาทิตย์เราก็เลยแบบเอ้ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้เป็นเหมือนที่คุยกันไว้นี่นา ยอดอะเมื่อดูจากเครื่อง พี โอ เอส แล้วในปัจจุบันอะยอดมันเจริญเติบโตนะ แต่ดูเหมือนจะไม่กำไรนะ แล้วเราก็เลยมีการคุยกับเซลล์ว่าเนี่ยสถานการณ์ตอนนี้มันไม่ค่อยมันดูเหมือนจะติดลบนะ เพราะว่าอีกสองสัปดาห์ก็ต้องจ่ายเงินเดือนพนักงานก็ต้องจ่ายค่าเช่าแล้ว แล้วก็เราก็มาเจอปัญหาตรงที่ว่าทำไมย้อนกลับไปแล้วเนี่ย ข้อมูลที่เซลล์แจ้งเรามากับข้อมูลในเครื่อง พี โอ เอส ซึ่งไม่น่าจะผิดพลาดทำไมมันไม่ตรงกันน่ะอะไรอย่างเงี้ย เซลล์ก็แบบเฮ้ยเนี่ยข้อมูลอยู่ในมือมันตรงนู่นนั่นนี่นู่นนั่นนี่เราก็ถ่ายรูปส่งไปให้เขาดูแล้วเขาก็โอเค มีการคุยกับผู้ใหญ่ข้างบนให้ เซลล์ที่ขายของเซลล์ที่ขายแฟรนไชส์ให้เราอ่ะเขาลาออกไปกระทันหันมากทุกคนไม่บอกไม่ลาสักคำส่งข้อความมาหา แต่เนี่ยเป็นเซลล์เก่าที่ที่เคลียร์ให้เราก็ต้องขอขอบคุณเซลล์มากเซลล์น่ารักมาก ก็มีการคุยกันตามเรื่องกันอยู่นานพอสมควร เพราะว่าเขาเป็นระดับระบบบริษัทเนาะก็ต้องยื่นเรื่องเสนอเสนอเสนอขึ้นไป ซึ่งตอนแรกเขาก็บอกว่าเอาอย่างนี้ไหมล่ะก็เสนอเป็นให้เราอะเลิกทำร้านตรงนี้แล้วก็ส่วนต่างเนี่ยเดี๋ยวจะให้แบบไปซื้อแฟรนไชส์เราก็แบบเฮ้ยไม่อยากซื้อแล้วป่ะมาเจอแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงข้อมูลไม่ตรงเฮ้ยฉันซื้อแฟรนไชส์นี้ในส่วนของกำไรผลประกอบการที่คุณให้มามันเป็นส่วน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการตัดสินใจในการซื้อแฟรนไชส์เลยข้อมูลไม่ตรง โอ้
ข้อมูลไม่ตรง
ใครเจอแบบฉันบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบไม่ไม่มีสาขาไหนเจอเลยมีสาขานี้สาขาเดียวเราก็แบบโอ้ ค่อนข้างจะเจ็บช้ำรู้สึกแบบ fail fail อยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะตอนเจอเครื่อง พี โอ เอส ตอนเจอข้อมูลใน พี โอ เอส อันแรกอ่ะคือเราก็รู้สึกว่า เราก็ใจดีสู้เสือนะเรารู้สึกว่าเราอยากทำก่อนเราอยากพยายามเราอยาก เราอยากสู้เราอยากทำก่อนอ่ะเออเราเชื่อว่าเราทำได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามทำแล้วก็คือเมื่อดูยอดจากปัจจุบันแล้วอ่ะมันโกดมาจากในอดีตเยอะมากซึ่งมันหมายความว่ายอดในอดีตมันไม่ใช่มันเป็นข้อมูล มันเป็นข้อมูลที่ผิดพลาดที่เขาให้เรามา มันก็เลยทำให้แบบ มันก็เลยทำให้รู้สึกมันมันมันก็เลยขาดทุนอ่ะทุกคนอ่ะพูดง่ายๆมันก็คือขาดทุนอ่ะและเขาก็ส่งเซลล์มาคุยพอพอพอเบื้องบนเขารับรู้แล้วเขาก็ส่งเซลล์มาคุย สองคนอะไรอย่างเงี้ยเซลล์คนอีกคนนึงเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวมันจะเข้าหน้าร้อนแล้วแล้วหน้าร้อนมันจะขายดีมากแบบอยากให้เราอยู่ต่อก่อนเดือนเดียวเองนะนู่นนั่นนี่ลองทำไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยอะ คิดคิดคิดแล้วเราก็รู้สึกว่าโอเคแบบเดือนเดียวเองเอาฉันลองสู้อีกสักเดือนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็เดือนที่สองก็เลยเกิดขึ้นซึ่ง เซลล์หนึ่งในสองที่มาคุยกับเราเขาก็น่ารักมากเขาบอกว่าเขาพยายามช่วยเราเต็มที่ซึ่งปกติแล้วอะ บริษัทจะไม่เคยมีการคืนเงินหรือยกเลิกสัญญาเลยนะ แต่ของในกรณีของเราเนี่ยมันเกิดจากการที่ทางบริษัทเนี่ยทางเซลล์เนี่ยได้ให้ข้อมูลที่ผิดพลาดบิดเบือนกับลูกค้า เลยทำให้บริษัทเนี่ยยอมที่จะยกเลิกสัญญาโดยก็จะคืนเงินส่วนต่างมาให้อันนี้ก็คือที่เขาช่วยเหลือนะก็คือชวนเอ่อคืนเงินค่าส่วนต่างมาให้โดยโดยโดยที่จะไม่ได้ลดอะไรเลยนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าค่าเช่าอะไรมันก็จะเป็นค่าเช่า fixed cost ของที่ บี ที เอส ต้องจ่ายอยู่แล้วแล้วก็ค่าของหรือว่าค่าเด็กอะไรมันก็ไม่สามารถที่จะลดทอนได้เขาก็บอกเราว่าโอเคถ้าเราตัดสินใจจะยกเลิกก็ยกเลิกได้เลยในเดือนแรกหรือจะคืนสัญญาก็ต้องเนี่ยทำอีกเดือนนึงถ้าเกิดว่าจะคืนก็คือจะยกเลิกก็ยกเลิกได้นะ แต่ให้อีกรอบนี้รอบเดียวไม่ใช่แบบทำไป สามสี่ เดือนแล้วจะมายกเลิกเนี่ยไม่ได้เราก็เลยโอเค มันหมิ่นเหม่มากเพราะว่ากว่าจะประสานงานกันก็ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์อะมันก็แบบพรุ่งนี้จะสิ้นเดือนแล้วฉันก็เลยโอเคฉันก็เลยตัดสินใจอยู่ต่ออีกหนึ่งเดือนจ้าซึ่งก็เป็นไปตามคาดหมายทุกคนแล้วก็ต้องยอมรับความจริงว่าอยู่อีกต่ออีกหนึ่งเดือนมันก็คือขาดทุนไปกันสักกันใหญ่อะ เราก็เลยต้อง พูดตรงๆว่าในการที่จะทำธุรกิจ ในการที่จะค้าขาย แต่ละอย่างล่ะโดยส่วนตัวแล้วเราเชื่อว่าเราทำการบ้านค่อนข้างที่จะ เยอะมากเตรียมการที่จะเยอะมากเหมือนกัน แต่ในกรณีนี้เนี่ยเราก็ได้มาวิเคราะห์ตัวเองพอสมควรว่า มันเกิดการผิดพลาดอะไรบ้างพูดตามตรงว่าค่อนข้างที่จะ เสียเซลล์ค่อนข้างที่จะ ผิดหวังเสียใจ มากมากเหมือนกันตอนที่ต้องมายอมรับความจริงว่าแบบมันมันไม่ได้ว่ะมันต้อง มันต้องยกเลิกว่ะมันมันคือเจ๊งอะแกแล้วมันไม่สามารถไปต่อได้ก็รู้สึกแบบ เสีย self fail มากเหมือนกันเพราะว่าอย่างที่บอกพยายามทำทุก อย่างปรึกษาทุกคนทั้งผู้จัดการคนเก่าหรือหรืออะไรและ มันมันมันไม่น่าที่จะเกิดขึ้นอะแต่มันเกิดขึ้นกับเราอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่บอกว่า อันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่ที่เรารู้สึกว่าแบบแต่ก็อย่างที่บอกว่า ทุกๆประสบการณ์ที่ผิดพลาดมันจะก่อเกิด ประสบการณ์ให้เราได้สามารถนำไปใช้ในอนาคตแล้วก็เรื่องนี้ก็เป็นอีก บทบทเรียนเนี้ยก็เป็นอีกบทเรียนหนึ่งที่มีค่ามากล้ำค่ามากสำหรับกุ้งก็คืออย่างที่บอกว่าโอเคแหละกุ้งก็ได้รู้ในส่วนของ การทำร้านเปิดร้านจริงๆของร้านชานมเนาะแล้วก็ได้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 เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจากตรงเนี้ยกุ้งก็ได้เอามาปรับใช้แล้วก็อย่างที่บอกว่าอยากก็อยากจะเอามาแชร์ให้กับทุกคนได้ฟังว่า ก่อนที่จะทำธุรกิจ ใดๆก็ตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องศึกษาข้อมูลแล้วก็ ข้อมูลจากบริษัทก็อาจจะต้องดูให้ละเอียดเพราะว่าจริงๆแล้วทุกอย่างมันสามารถ เกิด ข้อผิดพลาดได้ตลอดเวลาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อย่างที่บอกว่า ไม่ว่าจะทำงานกับ แบรนด์ใหญ่ๆหรือว่าแบรนด์เล็กๆแบรนด์ที่มีจุดเริ่มต้น ไม่กี่เดือนหรือว่าแบรนด์ที่อยู่มาแล้วหลายๆปีทุกอย่างมัน สามารถ ผิดเกิดข้อผิดพลาดได้ แล้วก็สามารถประสบความสำเร็จได้ ไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือ เราก็เลยเปิดกว้างมากรู้สึกก็เปิดกว้างมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้รู้สึกกลัวนะ เพราะว่า ก็ เออ เพราะว่าอีกแบรนด์นึงก็เป็นแบรนด์ของแฟรนไชส์เหมือนกันก็ รู้สึกว่าไม่เหมือนที่คุยกันไว้เหมือนกันแต่รอบนี้ขอขอแชร์เฉพาะแบรนด์ชานมเนาะว่าอันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์ที่เราเจอมาแล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่า พอสุดท้ายแล้วมันไปต่อไม่ได้อะแล้วก็คือ ล้มเลิก แล้วก็เอาประสบการณ์ทั้งหมดที่เราได้มา มา ปรับใช้ในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจากเหตุการณ์ครั้งนี้กุ้งก็ได้ประสบการณ์ดีๆมามากมายเลยแล้วก็ ครั้งต่อไปเราจะทำธุรกิจอะไรก็อาจจะต้องทำการบ้านมากขึ้นคิดถี่ถ้วนมากขึ้นแต่ใดๆเอ่ยเราก็ได้ความรู้มาในเรื่องของระบบหลังบ้านหรือว่าอะไรเยอะแยะมากมายเลยค่ะก็จะเอามาใช้ในอนาคตแล้วก็ อ่า หลายๆอย่างก็เก็บเอาไว้เป็นบทเรียนเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็นี่ก็เป็น ประสบการณ์การทำธุรกิจของกุ้งในปีนี้ที่จะมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังแล้วก็ เอ่อ จะปีใหม่แล้วเนาะก็ขออวยพรให้ทุกคนแล้วก็ตัวเอง ขอให้ปีหน้าดีกว่าปีนี้นะคะ แล้วก็ อย่างที่บอกว่าทุกอย่างก็ มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียไม่มีอะไรที่แย่ไปทั้งหมด แล้วก็ ไม่มีอะไร ได้มาง่าย ทุกๆประสบการณ์เราเรียนรู้จากมันได้หมดเลย อย่าให้มันเสียเปล่า ที่เสียไป หกหลักก็ <laughs> ทบทวนเยอะๆ คิดเยอะๆ เอาเป็นความรู้เยอะๆ รอบหน้าก็จะได้เกิดการผิดพลาด หรือว่าไม่เกิดการผิดพลาดเลย น้อยที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ อันเรื่องนี้ก็คือผ่านมาครึ่งปีแหละ ก็เลยอยากที่จะมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังนะคะ ก็ อยากให้ทุกคนเขาเรียกว่าอะไรอะเอาประสบการณ์ของกุ้งเนาะไปไป adapt ใช้เผื่อเจอ แล้วก็จะได้แบบ อาจจะต้องศึกษาเพิ่มมากขึ้นละเอียดมากขึ้น เอกสารหรือว่าข้อมูลเพิ่มมากขึ้น ข้อผิดพลาดทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้ เราต้องพิจารณาถี่ถ้วนคิดวิเคราะห์ ศึกษาข้อมูลให้ได้มากที่สุดก่อนจะตัดสินใจทำอะไรนะคะ แล้วก็โอเคค่ะ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของกุ้งด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ ดีๆ เป็นประโยชน์ที่เที่ยวที่ไหนที่โอเคนะคะ กุ้งก็อยากที่จะมาแชร์ให้กับทุกคน ในที่นี้ก็เหมือนเป็นเพื่อนกุ้งนะ เป็นเพื่อนขอเป็นเพื่อนด้วย <laughs> นะคะ แล้วก็คลิปนี้นะคะ ถ้าเกิด มีอะไรสงสัยนะคะ ก็เข้ามาพูดมาคุยกันได้นะคะ ทุกๆเรื่องเลยค่ะ ในเพจเนาะแล้วอ้อใครยังไม่ได้ subscribe นะคะ ฝากกด subscribe ช่องของกุ้งด้วยเป็นเพื่อนกันนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็เข้าไปคุยกันได้นะคะ กุ้งก็มีช่องทางทาง TikTok เนาะแล้วก็มีในเพจนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นเพจ Lady Panchi น่าจะ Lady Panchi หรือว่า Lady Chita สักอย่างนะคะ แล้วก็ใน ไอ จี ด้วยนะคะ เป็นเพื่อนกันนะคะ พูดคุยกันได้ ถ้ามีอะไรก็แลกเปลี่ยนกันได้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ